ทุกวันนี้ก็ไม่มีใครเข้ามาจีบมีแต่คนดิวงานอย่างเดียว อะไรอย่างเงี้ย
มีแต่ไม่เล่าให้ฟังหรือเปล่า แป๊บนึงทำไมช็อตอ่ะ
ทำไมจะโป๊ะทำไมจะโป๊ะ
เออ
ไม่ได้มีพิรุธก็หนู
แป๊บนึง
นิ้วนางนิ้วเนอ
แป๊บนึง ขึ้นมา ไฮดรอลิกขึ้นมาเรียบเรียงคำพูดใหม่
นิ้วหน้าคืออะไร
หนูนิ้วนางยังว่างอยู่หนูถือว่าโสด
พี่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะแต่งงานที่หมายถึงว่ามีแฟนหรือเปล่า มองกลางลูก
หนูไม่มี
ไม่มีหรือไม่บอก
ไม่มี
ไม่มีหรือไม่บอก
เดี๋ยวหนูจะไปฮ่องกงแล้วถ้าหนูฟันมาว่าเป็นคนนี้หนูจะประกาศให้พี่ทุกคนรู้เอง
อ่า แต่ว่ามีสิ
อะไรเนี่ย
เอาให้รอดนะ
งานหนังไม่ใช่งานแต่งงานค่ะ
ก็ยังไม่ได้ถามถึงเรื่องการแต่งงานพี่ถามว่าโสดหรือไม่โสดพี่ไม่ได้ถามเรื่องการแต่งงานเลย
ช่วยช่วยช่วย
ไม่มาไม่มา
มี
อย่าไปรู้
ขวัญวีนนะคะ
เราเป็นนางเอก
โอเคโอเค
ไปฮ่องกงทำอะไร
ดูลงไปก่อนได้ปะ
ขึ้นมา ไปฮ่องกงทำอะไร
พี่หนูไม่ใช่ตลกนะ